ครับ
โดนศอก
ครับ
แล้วจังหวะนั้นจังหวะที่เราโดนเนี่ยเมาไหม
ก็เมานิดนึงครับ
เมานิดนึง
ครับ
คิดไหมว่าหลังจากที่เราโดนศอกไปแล้วเราจะตั้งเกมกลับมาได้ครับ
ก็คิดอยู่ครับว่าต้องเดินลุยครับ
คิดอยู่ เดินลุยมาเลย
เพราะว่าโดนศอกแตกอะครับ
จังหวะเราเจ็บไหมจังหวะที่ต่อยแบบเรามีอาการแบบว่าเจ็บทุกยกไหมหรือว่าลืมไปเลยบาดเจ็บ
ก็ลืมไปเลยครับ เจ็บตั้งแต่ยกนั้นก็ลืมไปเลย
อ๋อก็ลืมไปเลยว่าเรามีแผลแตก
ครับ
ใช่ไหมแล้วเรามามั่นใจยกไหนครับว่าเอาคู่ต่อสู้เราอยู่แล้วครับ
ปลายยก3ครับ
เราไปได้อาวุธอะไรครับ
ก็เหมือนเขาจะหมดแรงนะครับ ก็ ดูเดินต่อยเดินอะไรเหมือนเขาจะหมดแรงครับ
อ๋อก็ประมาณปลายยก3
ครับ
แล้วก็ยก4ยก5เป็นไงบ้างลูกเกม
ก็ เขาเข้ามาปั้มก็เหนื่อยนิดนึงครับ
ครับ
เพราะเขาตัวใหญ่ครับ
พูดถึงคู่ต่อสู้หน่อยครับวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็มาดีครับ
มาดีใช่ไหมครับสิ่งที่น้องพอใจอาวุธอะไรวันนี้ครับลูกเกม
ครับ แต่ว่า ก็ เข่าครับ เดินปั้มครับ
เข้า แล้วสิ่งที่เราต้องปรับปรุงไฟนี้ครับคืออะไรครับ
ก็ต้องกลับไปฟิตซ้อมมากกว่าเดิมครับ เพราะว่าปลาย ปลายจะหมดครับ
เมื่อกี้จังหวะมีช่วงอาชีพให้เราไหม
ก็มีครับ
มีอยู่เนาะ
ครับ
นี่ก็เข้าไปหาหมอต่อ
ครับครับ
ใครที่ฝากเชียร์น้องก็ช่วยฝากทางบ้านนิดนึง
ใครที่เชียร์ก็ขอบคุณกำลังใจทุกคนนะครับ ที่เชียร์ครับ
ครับขอบคุณครับเพชรพัชระ
ชนะติดต่อกันกี่ไฟต์นะ
2 ไฟครับ
สองไฟต์แล้วตอนนี้น้ำหนักที่ดีที่สุดเท่าไหร่
ก็ 120 ถ้าเกิดต่อยได้ก็ 123 22 ได้
แล้ววันนี้เท่าไหร่
126 ครับ
โอ้ยใหญ่ไปไหมอะทำไมมาใหญ่เลยมาแทนเหรอ
ใหญ่ครับ เขา มาต่อยน้ำหนักเขาครับ
อ๋อมาต่อยน้ำหนักเขาวันนี้
ครับ
ขอเท่าไหร่123
ครับ 123 ได้
เคยแพ้ใครมาไหมก่อนหน้านี้
เคยแพ้ราชบุรีเล็กครับ
อยากแก้มือไหม
อยากแก้มือครับ
เฮ้ยน้ำหนักได้กันไหม น่าจะได้อยู่เนาะ
ได้ครับถ้าเกิด 125 24 ได้ครับ
ได้เนาะ
ครับ
โอเคครับ